อะไรนะ มันไม่ใช่ยาม
ในกัมพูชาเมื่อปีพ.ศ.
มันไม่ใช่ยามมันเป็นยาม มันเป็นยาม
2562 นะครับ
มะม่วงหิมพานต์
มันไม่ใช่กลับมาใหม่เฮ้ยกลับมาใหม่
ต้นเดือน พฤศจิกายน
มันเกี่ยวอะไรกับยาม
ด้านหลังเขาพนมกุเลน
ที่ไหนได้ เราก็จะได้ออก
คณะพวกเราคนไทยนะได้เดินทางไปทำบุญ
แต่เมล็ดใบ หนอหรือใบ
บนเขากุเลน
ใบก่อน
ใบหรือหนอ ถ้าแตกเมล็ดมันไม่ใช่
อันนี้คือเส้นทางไปนะครับภูมิประเทศ
แห่ก็แห่เฉย
แล้วก็ผ่านหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นเขา
เดี๋ยว
ๆ แต่แล้ว
นี่ครับหมู่บ้านชาวกัมพูชาจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ
ว่า แต่คาถาอาจารย์อยู่ตรงกลางเขาเดิน
นี่หมู่บ้านที่เป็นยังเดิมๆ
ไอ้ไหนบอกมันหายไปไหนวะ
ทางยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ
แต่ละคนช่วย
นี่ครับ
เรากับอาจารย์ ไอ้นี่เป็นลำทันทีสุดท้าย ฉันก็บอกว่า
เส้นทางนี้
จะทอดเลย
คนไทยแทบจะไม่มีคนไทยเคยได้มานะครับ
จะทอด
เพราะเป็นเส้นทางอ้อมไปด้านหลังเขาพนมกุเลนก่อนขึ้น เขาจะมีด่านทหารกั้นนะครับ ของเรานี่เป็นคณะพิเศษเพราะมีพี่ชาย เป็นนายพล ของกัมพูชานะฮะ นำคณะเราขึ้นไปทำนะครับ นี่ครับวิวมองมาจากข้างบนนะมองย้อนหลังครับ
ดอกกุหลาบ
อันนี้ทางขึ้นครับ ทางขึ้นเนี่ยจะมีอาสมของฤาษีอยู่ทางขวามือนะครับ
อาสม ฤาษี